ตอนนี้นะคะเทรนด์มาใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะ ในเรื่องของการดูแลรูปร่างนะคะ โดยที่สารสกัดที่เราใช้เนี่ยจะเป็น natural ingredient เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะตัว Morosil นะคะ Morosil เนี่ยก็คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเป็นส้มจากสายพันธุ์Moro นะคะ จะมีสารสำคัญเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแอนโทไซยานินไบโอฟลาโวนอยด์หรือว่ากลุ่มในกลุ่มของวิตามินซีนะคะ ที่ช่วยอะไรจะบอกว่าช่วยเยอะมาก และตัวนี้นะคะเป็นได้รับรางวัลระดับ global เลยค่ะ ก็คือได้รับรางวัล Vita Nutra Award นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยของการ ควบคุมน้ำหนักในเรื่องของ weight management อย่างนี้เลย คือต้องบอกว่าคือ global brand หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยมีการใช้ตัวนี้และ Mark Bio นะคะนำนะคะสารสกัดตัวนี้มาให้ลูกค้าแล้วอยู่ที่ Mark Bio ที่ประเทศไทย ซึ่งเราเนี่ยมีการใช้เยอะที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ไปรับรางวัลมาล่าสุดเลยค่ะของ Best Excellent Performance Award ของ Q1 2024 เราไปรับมาที่อิตาลีเลยค่ะ ตัวนี้คือดียังไง ต้องบอกว่าคือหลักๆเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของการลดนะคะ adipocyte white cell ก็คือในเรื่องของไขมันที่เป็นไขมันสีขาวนะคะ และอะไรเพื่ออะไรลดไขมันสีขาว แล้วก็ทำการหน้าที่เปลี่ยนไขมันสีขาวให้เป็นไขมันสีน้ำตาล เวลาไขมันสีน้ำตาลเนี่ยมีการดึงนำไปใช้จะดึงไปใช้ง่ายที่สุด เพราะว่าถ้าทุกคนทราบเนี่ยไขมันสีน้ำตาลจะมีมากในไหนคะ มีมากในกลุ่มของเด็กเห็นไหมคะ ดังนั้นเด็กเนี่ยเลยมีการเผาผลาญที่ดี ดังนั้นตัวนี้ช่วยเรื่องการเผาผลาญระดับไมโตคอนเดรียด้วย ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลย หรือเราเรียกได้ว่าวิตามินลีนค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจเกี่ยวกับสารสกัดตัว Morosil นะคะ เรามี global clinical study เยอะมากๆ คือพูดวันนี้ก็คือพูดไม่จบในคลิปนี้แน่นอน เราจะมีทางทีมงาน RD Research and Development PD Product Development ในการนะคะ present สินค้าให้ลูกค้าได้ฟังนะคะ อย่างเต็มแน่นจุกๆไปเลยค่ะ เพราะว่าข้อมูลเยอะจริงๆ แต่ยังไงวันนี้ฝากไว้ก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยลงได้ในหลาย ๆ แอปพลิเคชันเหมือนกันนะคะ ในส่วนของกลุ่มของอาหารเสริม ไม่ว่าจะเป็น gummy jelly นะคะ แคปซูลนะคะ sachet sachet ก็คือแบบชงดื่มนะคะ เราทำได้หลายฟอร์มมาก ๆ เลยค่ะ ยังไงนะคะ มาที่ Mark Bio มาเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ